ทำไมไม่ขึ้นคอนโดลูก หืม เออพี่แต้มหลับแล้ว พี่แต้ม มีคอนโดก็ไม่ขึ้นกันนะลูก ใช่ไหมใช่ไหมกล้วยหนูใกล้จะให้แล้วใช่ไหมเนี่ย เจ้ากล้วยหนุ่มน้อยของเรานะคะ เป็นเชื้อราเริ่มจะหายแล้ว อะไรมีบุญนี่ นางอ้อนมากเลย อ้อนเอาอะไรลูก อ้อนเอาอะไร ไปกระโดดขึ้นไปกระโดดอึ๊บ อื้อหือเก่งมากเลยลูก เอาอะไรลูกเอาอะไร นอนนอน อ่ะ นอนลงลูกนอน ทำไมลูกทำไม นั่นดูเฉาก๊วยสิเฉาก๊วยนอนแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมครับ พี่แต้มหลับปุ้ยเลย พี่แต้มครับ พี่แต้มครับ พี่แต้ม ได้เวลานอนของเด็กๆแล้วนะคะ แต่ จะมีอยู่หนึ่งตัวนี่เลย นี่นี่ไม่ยอมนอนไม่ยอมนอน ชื่อมีบุญ โอ้ยเจ็บลูกเจ็บเบาๆลูก ทำไมทำไมลูกเอาอะไร ยาวเล็บควนยาวเล็บควนแม่ยาวเล็บควนแม่ นอนได้แล้วลูก